มีรถเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆแล้วนะครับ อีก1คันนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับมือเดียวนะครับไมล์แท้ไมล์น้อยด้วยไม่ถึง 100,000 กิโลนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับสภาพแบบเรียวๆเลยที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้เก็บสีต่างๆนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวบีมจะพามาชมกันคลิปนี้ถ้าเกิด จบแล้วเนี่ยบีมอาจจะขออนุญาตนะครับนำรถตัวนี้นะครับไปเก็บสีไปเก็บริ้วรอยนะครับเพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับกับด้านหลังบีมนี้เลยนะครับ Honda Brio นะครับปี 2019 นะครับแท้ๆนะครับจด 2019 นะครับเครื่อง 1,200 นะครับตัว V นะครับมาบีมจะพามาดูกันก่อนเลยนะครับตัวกระจังหน้านะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นนะครับกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะครับที่เราจะเห็นจากเดิมๆนะครับ Brio รุ่นก่อนๆก็จะไม่ใช่กระจังหน้าแบบนี้จะไฟตากลมโตนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับสำหรับที่ให้มานะครับมาบีมให้ดูก่อนเลยที่บอกว่าเป็นรถเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันเนี่ยฝากระโปรงนะครับกล้องเข้ามาดูได้เลยนะครับมันก็จะมีริ้วรอยสะเก็ดหินขนแมวแล้วก็รอยดำรอยด่างต่างๆนะครับตรงนี้นะครับล้วนเกิดจากการใช้งานทั้งสิ้นนะครับยังไม่ได้ผ่านการทำสีทำอะไรมาก่อนนะครับก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะครับตรงไฟต่างๆนะครับก็อาจจะมีรอยบ้างนะครับเป็นธรรมดามากๆเลยนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้เป็นรถบ้านเดิมไม่เคยชนหนักไม่เคยอุบัติเหตุมานะครับกระจกนะครับก็เป็นกระจกแท้เดิมของ Honda นะครับมีโลโก้นะครับครบเรียบร้อย ตัว Brio นะครับเขาจะให้ไฟเลี้ยวมาตรงด้านข้างแบบนี้นะครับเป็นทุกคันนะครับตรงล้อเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับให้ดูก่อน มีริ้วรอยนะครับตรงนี้นะครับเล็กน้อยนะครับประมาณ 10% นะครับที่เหลืออีก 90% เนี่ยก็ยังเรียบร้อยดีสวยงามนะครับตรงดิสข้างหน้าก็เป็นดิสเบรกนะครับตัวยางเนี่ยบีมขอดูปีก่อนนะเป็นปี 23 นะคะ ซึ่งดูจากพิจารณาจากดอกแล้วก็ดูสภาพยางแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานต่อได้นะครับตรงนี้ก็บีมจะให้ไปอย่างนี้เลยทั้งแม็กนะครับแล้วก็ทั้งตัวยางนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ซ่อมได้เดี๋ยวบีมจะเก็บงานแล้วก็ซ่อมให้นะครับ มา ตัวสีด้านข้างนะครับกล้องมาแพนดูได้เลยมีแค่รอยขนแมวนะครับรอยหนักเนี่ยไม่มีเลยนะครับ มีแค่ตรงนี้ซึ่งเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับชิ้นนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับหลังคาเนี่ยกล้องแพนดูด้านบนอีกนิดนึงครับตัวหลังคาก็แทบไม่ต้องไปทำอะไรเลยตรงนี้เดี๋ยวขัดขึ้นมาก็จะเงาแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคเปิดมาแล้ว <coughs> มาดูที่แผงประตูกันบ้างนะครับสำหรับฝั่งซ้ายแผงประตูนะครับไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยขูดขาดนะครับตรงหัวน็อตนะครับเป็นหัวน็อตไม่เคยมีไขมีแกะนะครับตรงเม็ดอาร์คนะครับต้องแกะดูอย่างนี้นี่ เรียงเรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่รถเดิมต้องแบบนี้นะครับ แผ่นเพจนะครับต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับไม่เคยแกะนะครับตัวเลขตัวถังนะครับตรงเล่มนะครับผลิตที่ประเทศไทยนะครับผมมาดูด้านข้างกันต่อ สำหรับประตูหลังนะครับแผงประตูหลังนะครับ ก็ไม่มีริ้วรอยเช่นกันเม็ดอาร์คเดิมนะครับหน้าหลังข้าง คันนี้เดิมบีมเช็คให้แล้วแต่ว่าที่มาทำคลิปเนี่ยมาทำคลิปให้คุณผู้ชมนะครับดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อว่าใครสนใจจะได้ Honda Brio ไปใช้ก่อนเนาะด้านหลังนะครับก็จะมีรอยตรงล้อแม็กตรงนี้เช่นกันนะครับ ตรงนี้บีมว่าไม่ต้องเก็บงานปล่อยอย่างนี้ได้เลยนะครับ มาดูด้านหลังเลยตรงนี้ก็จะมีเป็นสปอยเลอร์เดิมติดมาให้นะครับเป็นเดิมติดรถเลยเนาะตัวกระจกนะครับก็เป็นกระจกเดิมของ Honda นะครับผม นี่มีโลโก้ตัว Brio นะครับสัญลักษณ์เขาจะติดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ อันนี้เขาน่าจะติดมาเองนะครับ DDI นี่เป็นของ D-Max นะครับแล้วก็เป็นรุ่นตัว V นะครับอันนี้ก็ติดมาเพิ่มเองนะครับพวกอย่างนี้นะครับบีมเก็บให้หมดนะครับเอาออกให้หมดเป็นรถแบบใหม่สวยๆเลยส่วนท่อนะครับตรงนี้ เจ้าของเก่าเนี่ยเขา <laughs> ไปเปลี่ยนท่อมาถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบอยากจะได้ท่อเดิมเนี่ยแจ้งบีมได้เลยหรืออยากจะมาฟังเสียงท่อตัวนี้ก่อนเอาแบบนี้ก็ตามนี้ไปอย่างนี้เลยนะมาข้างหลังนะครับว่าหลังเดิมไหมนะครับให้ดูเลยตะเข็บทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะครับเป็นเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ยังไงก็เดิมนะครับ รอบคันเดิมหมดเลยนะครับ เห็นคันจิ๋วแบบนี้นะครับเขาก็จะมียางอะไหล่มาให้นะครับแต่อาจจะเปิดยากหน่อยนะครับมันจะมีหลายชิ้นนะครับนี่มันอยู่ตรงนี้ยางอะไหล่ ปึ๊บเอาออก2ชิ้นนะครับยางอะไหล่ก็เป็นยางอะไหล่ เดิมติดรถนะครับของมิชลินเนาะตรงนี้แม่ลงแม่แรงก็ยังอยู่นะครับนี่ให้ดูพวกรอยตะเข็บต่างๆนะครับกล้องอาจจะแพนยากนิดหน่อยนะครับนี่ตรงนี้ เป็นตะเข็บเดิมโรงงานนะครับตรงนี้ไล่มาเลยนะครับเนี่ยสีเขาจะพ่นฉลับอย่างเงี้ย ตามสไตล์ของ Honda นะครับผมโอเค ดูกันที่ด้านฝั่งนี้กันต่อล้อแม็กนะครับด้านหลังนะครับไม่มีรอยดีกว่านะครับจะมีแค่สีนะครับที่มันด่างตรงอาจจะเป็นเลอะโคลนนะครับตรงนี้นะฮะ ถือว่าขับได้ดีมากนะครับแทบจะ 100% ไม่มีรอยเลยมาให้ดูเม็ดอาร์คกันที่ด้านหลังกับแผงประตูกันบ้างนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเรียงกลมสวยงามนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับมาร์คแต้มสีโรงงานก็ยังอยู่แผงประตูก็ยังสะอาดนะครับ นี่เดิมจริงๆนะครับ ส่วนนะครับด้านหลังอาจจะไม่ต้องทำสีนะครับแค่ขัดนะครับแต่ตรงนี้จะขัดรอยขนแมวนะครับน่าจะออกอยู่เหมือนกันตรงนี้แค่เล็กน้อยนะครับผม แผงประตูนะครับของอันนี้บีมว่าแค่ขัดก็น่าจะสวยแล้วฮะเพราะว่าไม่มีริ้วรอยที่หนักไม่มีสะเก็ดหินนะครับประตูด้านหน้ากันบ้างนะครับเม็ดอาร์ค หัวน็อตนะครับแผงประตูแล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างนะครับไม่เคยแกะนะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับเลขไมล์ 90,000 โลนะครับใช้งานก็ไม่มากไม่น้อยนะครับกลางๆนะครับอยู่เฉลี่ยปีละหมื่นหน่อยๆนะครับ บีมให้ดูหน้าห้องเครื่องกันต่อไป สำหรับหน้าห้องเครื่องนะครับมาดูกันได้เลยเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc นะครับคันนี้นะครับตรงดูหัวน็อตก่อนเลยนะครับ กล้องดูหัวน็อตได้เลยตรงเห็นสีฉลับนะครับเห็นสีดำตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้เป็นจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสีขาวสีบรอนซ์หรือสีดำนะครับของ Brio นะครับทุกรุ่นนะครับถ้าเกิดเป็นเดิมๆนะครับเขาจะมีตรงนี้หมดเลยทางซ้ายทางขวาก็คือพ่นฉลับเข้ามาจากโรงงานนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญนะครับดูเดิมไหมไม่เดิมนะครับเราดูเนี่ยครับตรงซีลนะครับตรงหัวน็อตนะครับแล้วก็ตรงเม็ดอาร์คตรงนี้หัวน็อตพวกนี้นะครับว่าเคยมีรอยแกะไหมนะครับซึ่งไม่เคยมีแล้วก็ห้องเครื่องนะครับด้านในนะครับตัวถังด้านในเนี่ยเขาจะเป็นสีประมาณอย่างเงี้ยครับเขาจะเรียกว่าสีอะไรเทาๆหรอประมาณอย่างนี้เลยนะครับตัวคานหน้านะครับก็เป็นคานหน้าเดิมนะครับแผงหม้อน้ำเดิมไม่มีเบี้ยวนะครับก็จะตรงแบบนี้ตัวรูนะครับก็จะไม่ได้ปั้นมานะครับก็จะเป็นรูกลมๆแบบนี้แหละครับด้านหน้าตรงคานเนาะแล้วก็ตัวหัวน็อตนะครับบีมให้ดูนี่ ไม่เคยมีไขนะครับไล่ไปที่ฝากระโปรงได้เลยนะครับฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับฝากระโปรงแท้ติดรถก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ครับเลขตัวถังนะครับของ body รถก็เป็นเลขเดียวกันของทั้งคันนะครับตัวกันความร้อนก็ยังไม่ยุ่ยไม่เสื่อมสลายนะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเดิมขนาดเนี้ย บีมขายไม่แพงนะฮะเดี๋ยวบีมจะบอกราคากันก่อนเลยสำหรับใครที่อยากรู้นะครับคันนี้บีมขายแค่ 359,000 บาทนะครับปี 2019 นะปีใหม่ตัวหน้าใหม่แล้วนะครับไม่ข้ามแสนนะครับที่สำคัญไม่แท้เข้าศูนย์เช็คระยะได้เลยนะครับที่ศูนย์ Honda นะครับบีมขายแค่ 359,000 บาทนะครับส่งตลอดสัญญานะครับคันนี้ใน rate ฟรีดาวน์นะส่งตลอดสัญญาแค่ประมาณ 6,000 ต้นๆไม่เกิน 6,300 นะครับตรงนี้ใน 7 ปีแต่ถ้าเกิดว่า condition อื่นนะครับอยากจะส่ง 5 ปี 4 ปีอยากจะดาวน์เท่าไหร่มาคุยกันก่อนได้นะครับตรงนี้บีมมีส่วนลดบีมแถมประกันชั้น 1 ให้นะครับ1ปีนะครับในราคานี้นะแล้วก็บีมรับประกันให้อีกด้วยเครื่องยนต์กับเกียร์นะครับ 10,000 กิโลแล้วก็ครึ่งปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับตรงนี้มาเดี๋ยวบีมพารีวิวด้านในกันต่อ มาที่ด้านในนะครับตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับแบบใหม่นะครับเป็น3ก้านนะครับ1 2 3 แบบนี้นะครับพร้อมกับปุ่มนะครับ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับตรงนี้นะครับก็จะไม่ใช่ปุ่ม push start นะอันนี้เขาติดสติกเกอร์มานะครับแต่ว่า กุญแจจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นลูกดอกกุญแจนะครับผมตรงตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับตรงนี้อาจจะเลอะหน่อยนะครับแต่ว่าบีม cleaning ให้อยู่แล้วนะครับทั้งภายในทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีการอบนะครับฆ่าเชื้อทำความสะอาดนะครับฆ่าเชื้อโรคด้านในก่อน ตั้งขายก่อนส่งมอบนะครับตรงนี้นะครับแผงจะเห็นด้านแผงคอนโซลตรงข้างหน้านะครับก็จะมีรอยคราบสติกเกอร์กาวสองหน้าอะไรต่างๆบ้างเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็จะขัดให้เช่นกันนะครับไม่ได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ให้นะวิทยุนะครับก็จะเป็นแบบนะครับ FM นะครับทั่วไปนะครับไม่ใช่เป็นจอ touch screen นะครับตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ NR สามารถปรับนะครับเป็น manual ได้เลยตรงนี้นะครับ เกียร์ออโต้เนาะด้านตรงกลางนะครับก็จะมีช่องเก็บของที่เป็นขออภัยครับเป็นช่องเก็บแก้วน้ำนะครับไม่แน่ใจเห็นกันไหมนะครับตรงนั้นก็จะเป็นเก๊ะเก็บของธรรมดาทั่วไปเลยนะครับเป็นเบาะผ้านะครับปรับมือนะครับไม่ใช่เบาะไฟฟ้าเนาะให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวบีมให้ดูด้านเบาะด้านหลังกันต่อ สำหรับเบาะด้านหลังนะครับนี่เลยเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับ สามารถพับได้นะครับตัวเบาะตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ขนของมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่คันเล็กนะครับจะเหมาะกับนะครับมือใหม่หัดขับหรือว่าคนที่เป็นซอยเข้าบ้านเล็กๆอยากจะเข้าบ้านนะครับพับเบาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นโล่งๆประมาณเท่านี้เลยนะครับ นี่สามารถใส่ของเก็บของเป็นชิ้นแบบที่มันขนาดยาวๆเนาะพับเข้าไปได้นะครับร้อยกันไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวคร่าวๆนะครับก่อนที่จะเก็บงานเก็บชิ้นส่วนนะครับของ Honda Brio นะครับปี 2019 นะครับเป็นไมล์แท้แค่ 90,000 โลนะครับมือแรกมือเดียวที่สำคัญนะครับได้สีเดิมๆตัวถังเดิมๆแบบนี้ตามที่บีมรีวิวไปเลยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวบีมจะไปเก็บงานให้อีกทีหนึ่งเนาะไม่ว่าจะทำสีบางชิ้นนะครับแล้วก็จะมีขัดนะครับลบรอยขนแมวต่างๆนะครับเพราะว่าทำความสะอาดข้างในนะครับแล้วก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคด้านในให้อีกด้วยนะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยบีมขายอยู่ที่นะครับ 359,000 บาทนะครับส่งตลอดสัญญานะครับเพียงเดือนละ 6,000 ประมาณ 6,000 ไม่เกิน 6,300 นะครับตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็ทักติดต่อบีมเข้ามาได้เลยนะครับตามช่องทางต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะโทรเข้ามาได้ที่ 080-191-5656 นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ add เข้ามาได้ที่นะครับ @789CNTR เพื่อขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้บีมย้ำท้ายคลิปอีกทีนึงรูปที่บีมจะส่งให้นะครับจะเป็นรูปที่ก่อนเก็บงานนะครับก่อนทำความสะอาดนะครับก่อนเก็บริ้วรอยสีต่างๆนะครับอาจจะมีริ้วรอยให้คุณผู้ชมเห็นบ้างนะครับตรงนี้ก็เอาไปดูประกอบพิจารณาการตัดสินใจก่อนก็ได้นะครับหรือใครอยากจะมาทดลองขับนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับเต็นท์เราเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าเว้นระยะไว้สักประมาณ1อาทิตย์ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าจะลองขับคันนี้เนาะเพราะหลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยบีมจะเอารถคันนี้นะครับไปเก็บสีนะครับที่อู่สีนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยมีข้อมูลต่างๆอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับส่วนบีมนะครับขอตัวคุณผู้ชมทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับ789รถดีไม่มีหมกเม็ดนะครับขอบคุณมากครับ